ถ่ายข้างหลังนี่อ้วน
อย่าไปออกคอหักว่า
โอ้มาออกตามคำขอ
เป็นไดน้อ นี่เด้อนี่เด้อใหม่นี่ ที่ตักข้างหลัง
ตาข้างหลัง
ไปจั่งใด
มาโยนไว้ใกล้อ้วน
เออเอา ตักไผตักมันเบิ่งเอาไผจะเก่งกว่ากัน
เดี๋ยวก็จะเลี้ยงไว้ฟังให้ดี
ก็สัญจรเลย
เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ ถ่ายใกล้ๆก็ได้
เฮ็ดปานเลี้ยงฟุตบอลเนาะ
ถ่ายต่อเรื่องเลยด้วยกัน
เออ
มาทีนี้
เปล่าอ่ะ
ไผเลี้ยงรอ
คอยไว้ปากหมาไม่รู้ใคร
ว่าไงเจ๊ยังอยู่ไหม
ตามมาเลยความรัก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน สองอย่างเห็นตัวอย่าง ยังไม่เห็นตัวเลยไง
กินเลย ยาว
รอนะ
ถ่ายข้างหลังดีกว่า ที่จะตักปลาทุกคน
ยังไม่เห็นตัวเลย
งามเลย
ดิ้นทางลกไปอีก บ่เลิกดอกช่วงนี้บ่เลิก
ต้องไม่แก่ เป็นแดง เป็นตรงนี้
ของเก่าเลย เพราะว่าขากูมามันตั้งรอยกูลากมาเนาะ เอาแถวโน้นแล้วมันไปเลยเนี่ย
มองเห็นตัวหน่อย
เอาง่ายๆเว้ย ไม่ยอมเขาเลยว่ะ
โอ้
เหนื่อยแล้ว
เฮ้ยสบาย
จัน
มันจันวะ
ท้องแล้วท้องแล้ว ท้องแล้ว
อู้ใหญ่เว้ย อีจันเว้ยใหญ่เนี่ยอู้สุดยอดเลย เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
มันบ่ฝีมือข่อยยิ่งใหญ่กว่านี่ล่ะ
นี่แม่งบิ๊กเลยว่ะประมาณ4 โลกว่า
รางวัลที่หนึ่ง
แม่ไข่นี่
ในไข่เลยเนี่ย
ไม่ใครใครดีตัวนี้โอ้กินบ่ติงเด้อ เคยข่อยทกซื่อๆเลยเหรอว่ามันกินของบักลิ้นข่อยก็เลยเอาเบ็ดขึ้นซื่อๆมันดันไปติดเอา
เลี้ยงไว้
โอ้เสร็จ
โอ้ข่อยขอมานี่หรือวะ ไปสองคนนี้อยากเป็นดารา เกี่ยวเกี่ยวแล้ว